ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dace ครับผม แล้วก็เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับทุกคน ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับบอส 10 ตัวนะครับผมที่ถือว่าเป็นบอสที่ดีที่สุดในเกม Blue Heater ตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ มาดูกันนะครับว่าบอสตัวไหนเนี่ยจะมี drop rate ไอเทมเป็นของต้นเกมกลางเกมหรือ late game กันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe วิดีโอนี้กันด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเข้าเนื้อหากันเลย เรามาเริ่มกันที่บอสตัวแรกกันนะครับ นั่นก็คือบอสนันครับผมหรือว่าผีแม่ชีนั่นเอง ซึ่งบอสตัวนี้นะครับจะอยู่ที่สุสานนะครับผมในชั้นฟลอร์ที่ 1 ซึ่งเหตุผลนะครับที่บอสตัวนี้นะครับถูกจัดมาเป็นบอสที่แนะนำให้ตีเนี่ยเพราะว่าบอสตัวนี้นะครับเป็นบอสตัวแรก ๆ ของต้นเกมนะครับผมที่จะทำการแจกอาวุธระดับ mythic เลยนะครับซึ่งเป็นอาวุธที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับพวกผู้เล่นต้นเกมนะครับแล้วก็นอกจากที่มันจะ drop เป็นอาวุธ mythic ต้นเกมแล้วเนี่ยของที่มัน drop นะครับมันยังมีเศษผ้าอีกนะครับที่เป็นวัสดุที่ drop จากบอสสามารถเอาเศษผ้าตัวนี้นะครับผมไปใช้ craft ชุด Legendary นะครับที่เป็นของสายเวทได้ด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าชุดเกราะตัวนี้นี่ถือว่าเหมาะกับสายเวทมากๆนะครับแล้วก็เป็นเกราะที่ดีที่สุดสำหรับสายเวทในตอนนี้เลยนะครับที่ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าเราตีบวกให้เลเวลมันเท่ากับชุดเกราะของฟอร์2อะนะและตัวที่2ครับผมนั่นก็คือ Drested Wood ครับเป็นบอสนะครับผมที่จะอยู่ที่ปราสาท Green Wood ครับผมหรือว่าเป็นป่าที่มีความเป็นแบบเป็นป่าสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับก็บอสตัวนี้นะครับจะเป็นบอสที่เหมือนกับยกระดับมาจากผีแม่ชีนิดนึงนะครับเพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ drop เป็นพวกวัสดุครับชุดอะไรนะครับแต่ว่าจะ drop ของ Legendary ถึง 2 ชิ้นนะที่เป็นอาวุธประเภทเคียวแล้วก็หอกครับซึ่งเป็นอาวุธประเภทเดียวกันกับของ The Nun เลย ดังนั้นบอสตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใครที่จะมาตีเนี่ยก็ต้องเป็นสายที่อยากเล่นเคียวแล้วก็หอกนะครับและของที่มัน drop เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นของกลางเกมนะครับผมที่สามารถอาจจะใช้ขึ้นไปในการเล่นในฟลอร์ที่ 2 ต่อได้ด้วยนะครับบอสตัวที่ 3 ครับผมถือว่าเป็นบอสตัวสุดท้ายสำหรับผ่านฟลอร์1เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือ Skeleton King ครับผมซึ่งบอสตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่ลึกลงไปนะครับจากสุสานเข้าไปอีกนะจะอยู่ในปราสาทลาวานะครับแต่ว่าของที่มัน drop นะครับก็บอกว่าเยอะมากๆนะครับเป็นของ Legendary ทั้งนั้นก็จะมีดาบนะครับผมมีหอกมีคาถามีขวานแล้วก็มี skill นะครับผมที่ได้จาก quest ตัวนี้ด้วยจะเป็น skill ตี AOE นะครับผมของสาย Strength นั่นเองซึ่งเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับใช้การฟาร์มนะครับแถมบอสตัวนี้ครับยังเป็นที่นิยมในการฟาร์มตังอีกด้วยครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราฆ่าบอสตัวนี้ได้นะครับมันจะทำการ drop เงินทั้งหมด 250 เหรียญครับแล้วก็สามารถที่จะสแปมลงดัน retry อีกได้เรื่อยๆนะครับทำให้เราสามารถสแปมเงินได้ทีละ 250 250 เรื่อยๆเลยนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปตีไปแล้วล่ะว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันใช้เวลาตีแค่ไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำนะถ้าหากว่าเราเล่นจนตันแล้วนะครับตัวที่ 4 ครับผมเป็นบอสตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำในฟลอร์ที่1นะครับนั่นก็คือ Infernal Wolf ครับจริงๆบอสตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่สายละกันใครที่จะมาตีบอสตัวนี้เพื่อเอาของนะครับเพราะว่าของที่มันจะ drop เนี่ยมันจะมี Legendary ที่เป็นชุดเกราะนะครับ1อันแล้วก็เป็นดาบ Great Sword อีก1อัน ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบดาบ Great Sword มันมากมันสวยมากเลยโมเดลมันอะแต่ว่ามันนั่นแหละครับมันเวลมันค่อนข้างที่จะน้อยนะเวลามัน drop มาเวลที่ 22 เองดังนั้นผมก็เลยแบบเอาไปตีบวกจนถึงเวล 44 พวกเท่ากับดาบของบอสแฟรงเกนสไตน์เลยนะซึ่งจากการที่ผมลองตีดูเนี่ยดาบของมันนะครับมี damage กายภาพที่แรงกว่าดาบของฟลอร์2อีกครับถ้าในเวลเท่ากัน ก็เลยจะบอกว่ามันก็เป็นแล้วแต่สายนะครับแล้วแต่คนนะครับที่จะมาตีบอสตัวนี้มันจะเป็นของ Great Sword นะครับและชุดเกราะของมันเนี่ยชุด Infernal Wolf เนี่ยมันก็เป็นชุดเกราะที่กัน damage กายภาพเป็นหลักครับผมและ armor rate นี่เยอะมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับในฟลอร์1เลยละกัน ตัวที่ 5 ครับผมตัวแรกของฟลอร์ที่2นะครับนั่นก็คือ Moslem Queen ครับหรือว่าผมจะเรียกว่าราชินีผีเสื้อกลางคืนแล้วกันนะครับซึ่งบอสตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ป่า Spirit Wood ครับหรือเป็นป่าวิญญาณนั่นเองนะที่จะมี monster พวกประเภทแมลงผีเสื้อกลางคืนเนี่ยบินอยู่เยอะนะครับซึ่งบอสตัวนี้นะครับจะทำการ drop นะครับดาบกระบี่ Legendary 1 อันนะครับผมแล้วก็ drop โล่ที่ผมก็ถือว่าเป็นโล่ที่ดีที่สุดอันหนึ่งเลยนะครับสำหรับ patch นี้เพราะว่าโล่ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโล่ที่สามารถกัน damage ได้ค่อนข้างสูงมากๆ แล้วก็ใครที่เล่นเป็นสาย Strength เนี่ยผมบอกเลยว่าใช้โล่ตัวเดียวเนี่ยโซโล่บอสได้ทุกตัวนะครับสำหรับบอสตัวนี้เนี่ยใครที่เล่นสายดาบกระบี่เนี่ยแนะนำให้มาตีตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นของ late game ละตั้งแต่ขึ้นฟลอร์2มาเนี่ยก็คือว่าเป็นของ late game สำหรับ patch นี้แล้วนะครับแล้วบอสตัวต่อมาครับผม The Tormentor ครับผมต้องบอกเลยว่าบอสตัวนี้ค่อนข้างที่จะขี้งกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบอสตัวนี้ drop แค่มีดสั้น Legendary เล่มเดียวเท่านั้นนะครับผมจริงๆมันก็ drop อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นมีดสั้น Dagger ที่เป็นระดับ rare ด้วยนะซึ่งผมคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรมันก็เลยแบบว่ามองข้ามมันไปก็คือมันดีสุดก็คือ drop มีดสั้นนะครับ Dagger Legendary 1 เล่มนะครับถ้าใครที่อยากเล่นสายมีดสั้นก็แนะนำให้มาตีตัวนี้ครับผมก็จะ drop มันได้นะครับตัวที่ 7 ครับผม Werewolf King ครับ Werewolf King นะครับผมจะอยู่ที่ floor 2นะครับที่ปราสาทแห่งความโดดเดี่ยว ซึ่งบอสตัวนี้นะครับก็ drop Legendary แค่ชิ้นเดียวเหมือนกันครับขี้งกมากๆก็คือเป็น drop อาวุธประเภทเคียวนะครับเป็นเคียว Legendary เป็นของ late game เหมือนกัน ซึ่งผมแนะนำว่าใครนะครับที่อยากจะตีมันเนี่ยก็แนะนำให้อัพ skill เวทมานะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมี stat ต้านเวทค่อนข้างน้อยนะครับและตัวที่8ครับผม Frankenstein Monster ครับหรือว่าสัตว์ประหลาดของ Frankenstein นั่นเองบอสตัวนี้นะครับจะ drop อาวุธที่เป็นดาบ Great Sword ระดับ Legendary ครับก็ถือว่าเป็น Great Sword ที่ดีที่สุดนะครับผมสำหรับ patch นี้แถม quest ที่ได้จากบอสตัวนี้นะครับก็ยังเป็น quest ที่ทำให้เราเนี่ยได้ชุดของสายเวทด้วยนะก็สายเวทก็อย่าลืมมาตีนะครับมันไม่ได้ drop แค่ Great Sword อย่างเดียวนะ quest ของมันเนี่ยยังให้ชุดสายเวทอีกด้วย ก็เป็นชุดสายเวทที่เขาแนะนำกันใส่นะครับในช่วง late game ตอนนี้ ก็ตัวที่ 9 ครับผม Space Moth ครับหรือว่าผีเสื้อกลางคืนอวกาศนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นบอสที่ตีได้ยากที่สุดรองลงมาจาก Frankenstein เลยกันเพราะผมคิดว่า Frankenstein นี่ตียากสุดละแต่ว่าของที่มัน drop เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับอาวุธที่มัน drop เนี่ยก็จะมี Great Sword นะครับผม Spear แล้วก็คาถานะครับที่เป็นระดับ Legendary ทั้งหมดเลย แล้วก็ยังมีโล่ด้วยนะครับอีกอันนึง ซึ่งผมจะบอกว่าผมไม่ได้อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ของตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่าของมัน drop ยากจริงๆ ทุกคนมันเป็น Daily Boss นะครับนั่นหมายความว่ามันบอสตัวนี้เนี่ยวันหนึ่งมันตีได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมมันไม่สามารถตีเพิ่มได้มันวันหนึ่งตีได้ครั้งหนึ่งอ่ะมันก็เลยแบบ drop ของค่อนข้างยากนะครับถ้าเราจะมารอเล่นของตัวบอสตัวนี้เนี่ยผมว่าเป็นตีบอสตัวอื่นดีกว่านะมัน drop ได้เร็วกว่าเยอะเลย แล้วก็บอสตัวสุดท้ายครับผมที่เป็น dungeon อยู่เหมือนกันนะครับนั่นคือ Spectral Dragon นะครับหรือว่ามังกรอว god บอสตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับเป็นบอสที่ drop ชุดเกราะที่ดีที่สุดนะครับของสายกายภาพนะผมตอนนี้ผมก็ใช้อยู่มันเป็นเกราะที่สามารถกัน damage กายภาพเนี่ย armor rate ค่อนข้างสูงมากๆนะครับก็เลยเป็นบอสที่คิดว่าสมควรเอามาใช้แหละมันกัน damage ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเพราะว่า monster ส่วนใหญ่บางตัวเนี่ยมันก็มีการตีกายภาพที่ค่อนข้างแรงชุดตัวนี้ก็ควรมีไว้ก่อนนะครับแล้วก็ของที่มัน drop เนี่ยก็เป็นดาบของสาย strength แล้วก็ battle axe นะครับขวานศึกแล้วก็คิดว่าบอสตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นบอสที่นิยมใช้กันในการฟาร์มพวกคริสตัลชั้น2นะครับเพราะว่ามันสแปมได้นะครับพวกเป็น mod ไอตัวที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันสแปมไม่ได้นะครับในฟอร์2นี่มีแค่บอสตัวนี้เท่านั้นนะครับผมที่สแปมได้ตัวเดียวก็เลยเป็นบอสที่แนะนำนะครับในการใช้ในการฟาร์มคริสตัลชั้น2ด้วยนะครับซึ่งจากที่ผมดูมานะครับแต่ละบอสเนี่ยคือมันก็ไม่ได้ drop ของอะไรที่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับบอสในฟอร์2ส่วนใหญ่เนี่ยคือมันก็เป็นของ late game หมดแล้วนะครับหวังว่าเกมเนี่ยมันจะอัปเดตชั้นที่3เนี่ยไปในทางที่ดีกว่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาดูวิดีโอนี้ถ้ารู้สึกไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe นะครับถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันไปได้แล้วก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย